สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลไปด้วยกันกับพชน่าน วันนี้ khem julalak สมพันธ์วงศ์นะคะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนจากกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ กับการให้ข้อมูลเนื้อหาสาระนะคะในบทบาทภารกิจของหลายๆหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยนะคะรวมถึงสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะพร้อมกับมอบความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นตรงนี้นะคะท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกกันได้นะคะกับรายการก้าวไกลไปด้วยกันกับพชน่านนะคะวันนี้เข็มก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านดีเจกิตติมศักดิ์ของเรานะคะท่านผู้ฟังอาจจะยังทายกันไม่ออกว่าวันนี้เข็มได้เรียนเชิญใครมานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาสองท่านนะคะค่ะยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอพิพัฒน์เพชรพิพัฒน์นะคะวันนี้ท่านนายอำเภอทุ่งช้างได้ให้เกียรติมาเป็นดีเจกิตติมศักดิ์นะคะร่วมกับรายการก้าวไกลไปด้วยกันกับพชน่านในวันนี้และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณหมอกรพัฒน์ขันชัยนะคะท่านผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอทุ่งช้างค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็คงจะไม่พ้นในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะที่ทุกอำเภอนะคะได้ขับเคลื่อนในเรื่องของเอ่อการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหลายๆเรื่องนะคะ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งเรามีนโยบายในเรื่องของเอ่อการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะคะด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะตามนโยบายของท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนะคะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านนายอำเภอคะ
ครับผม
ค่ะเข็มอยากจะขออนุญาตเรียนสอบถามท่านนายอำเภอนะคะว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างอะค่ะณขณะนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีแผนในเรื่องของการขับเคลื่อนต่อไปด้วยทางอำเภอทุ่งช้างนะคะมีในเรื่องของการขับเคลื่อนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะท่าน
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางสวทน่านแล้วก็ทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้กับทางอำเภอทุ่งช้างนะครับได้มานำเรียน ภารกิจต่างๆที่เราได้ขับเคลื่อนร่วมกันในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างนะครับก็ต้องขออนุญาตได้นำเรียนก่อนว่า ในส่วนของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างจริงๆแล้วเรา ไม่ใช่ทำเฉพาะในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับเรามีภาคีเครือข่ายในส่วนของพื้นที่นะครับหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ของ อำเภอทุ่งช้างครับ ครับในส่วนของ แนวทางการขับเคลื่อนอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับจริงๆแล้วมีมีชื่อต่อท้ายนะครับมันจะว่าคำว่าแบบบูรณาการนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของอำเภอทุ่งช้างเนี่ยเราเราบูรณาการอย่างแท้จริงตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของทีมงานหรือคณะทำงานนะครับที่จะเข้ามาขับเคลื่อน ในในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยเราได้กำหนดนะ ภาคีเครือข่ายในการที่จะร่วมขับเคลื่อนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเจ็ดภาคีเครือข่ายมีด้วยกันทุกทุกอำเภอครับทุกอำเภอแล้วก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่จะทำในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการแต่ทีนี้ในแต่ละอำเภอเนี่ยก็อาจจะมีความเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของปัญหาหรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการในการแก้ไขหรือการให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่งในส่วนของอำเภอทุ่งช้างเนี่ยเราได้จัดทำโครงการหลักก็คือในเรื่องของโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอทุ่งช้างนะครับเพื่อก้าวไปสู่ เมืองน่านน่าอยู่นะครับโดยมีคณะทำงาน พัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอทุ่งช้างและก็มีกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอทุ่งช้างนะครับซึ่งผมคิดว่าในหลายๆพื้นที่นะครับในหลายอำเภอของจังหวัดน่านก็เราก็ทำอยู่นะครับก็ก็ทำกันอยู่แต่ในส่วนของอำเภอทุ่งช้างเนี่ยวันนี้จะได้มีโอกาสได้มานำเสนอว่าเราเราขับเคลื่อนแล้วก็ดำเนินการไปอย่างไรบ้างในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ อนาคตนะครับเราจะทำอะไรต่อในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการโดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอทุ่งช้างครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นความโชคดีนะคะของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอทุ่งช้างนะคะที่มีท่านพ่อเมืองที่มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะคะและเอ่อเท่าที่ทราบข่าวมานะคะว่าทางอำเภอทุ่งช้างเนี่ยค่ะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของกิจกรรมที่โดดเด่นมากในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะแล้วก็หลายๆครัวเรือนของอำเภอทุ่งช้างนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นผู้ยากไร้หรือว่าครัวเรือนที่ประสบปัญหาอย่างเงี้ยค่ะได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะทราบว่าในส่วนของโครงการใดบ้างคะที่ทางอำเภอทุ่งช้างได้ขับเคลื่อนอยู่จนประสบผลสำเร็จอยู่ณขณะนี้ค่ะแล้วก็เป็น ความปลื้มปิติใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอทุ่งช้างค่ะ
ครับอย่างที่ที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าการการทำงานในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างเนี่ยเราเป็นการทำงานแบบบูรณาการอย่างแท้จริงนะครับตั้งแต่กระบวนการในเรื่องการจัดทำข้อมูลนะครับสำหรับกลุ่มพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับ เรา ในส่วนของกระบวนการจัดทำข้อมูลเนี่ยเราใช้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นของทางส่วนราชการนะครับหลักๆก็จะมีของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ทางสาธารณสุข นะครับทางโรงพยาบาล ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ที่สำคัญ ยิ่งกว่านั้นก็คือในกระบวนการมีส่วนร่วม เรื่องการจะทำข้อมูลเนี่ยของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านนั้นๆนะครับซึ่งณปัจจุบันในปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะดำเนินการการต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเรามีข้อมูลซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างอยู่ที่ทั้งสิ้นเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับใน สองร้อยเจ็ดสิบ คนเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการ แบ่งคณะทำงานซึ่งเป็นคณะทำงานย่อยนะครับออกเป็นสี่ตำบลอำเภออำเภอทุ่งช้างเรามีสี่ตำบลนะครับก็จะมีทีมงานซึ่งประกอบไปด้วยเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการองค์กรของถิ่นภาคประชาชนนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้รับความเมตตาจากทางทีมงานของพระสงฆ์ในพื้นที่นำภายใต้การนำของท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับในการที่จะมาร่วมขับเคลื่อนนะครับสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตกับพี่น้อง ในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างนะครับ ในส่วนของ ข้อมูลทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบรายเนี่ยเราได้มีการเข้าไปติดตามไปเยี่ยมเยียนครบทั้งสองร้อยเจ็ดสิบรายนะครับก็จะมีทีมงานรับการวิเคราะห์ข้อมูลว่าในแต่ละรายเนี่ยเขามีความจำเป็นมีปัญหาความเดือดร้อน อะไรบ้างนะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการในการให้ความช่วยเหลือ ในส่วนของกระบวนการให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราก็ยังแบ่งอีกนะครับว่าอาจจะเป็นลักษณะของการสงเคราะห์อย่างเดียวสงเคราะห์อย่างเดียวในในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงกลุ่มคนที่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของร่างกายเรื่องของ เอ่ออะไรต่างๆนะครับที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของอาชีพได้นะครับแต่ก็จะมีอีกบางส่วนนะครับที่สามารถอาจจะส่งเสริมในเรื่องของอาชีพและรายได้เพราะว่าอาจจะเป็นวัยวัยที่ยังเป็นวัยแรงงานนะครับแต่อาจจะต้อง ปรับบ้างปรับทัศนคติปรับนิสัยอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มาเข้าสู่กระบวนการสร้างอาชีพสร้างสร้างงานตรงนี้นะครับเราจะให้ทีมตำบลนะครับทั้งสี่ตำบลในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างเราเนี่ย นะครับได้ไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็สรุปนะครับสรุปเป็นปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็แนวทางในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาว่าจะเข้าสู่กระบวนการให้ความช่วยเหลือหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตไปในแนวทางอย่างไรนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีประชาชนที่ประสบปัญหาในทั้ง ห้า มิติ ที่ผ่านข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ
แล้วก็รวบรวมข้อมูลผ่านระบบไทย คิว เอ็ม แล้วก็ ที พี แมป ด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นเป็นการดำเนินการต่อเนื่องนะครับจากปีปีผ่านๆมาโดยเฉพาะข้อมูลของ ที พี แมป เนี่ยซึ่งหลักๆเนี่ยเราได้ข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาชุมชนในส่วนของไทย
ค่ะ
คิว เอ็ม เนี่ยในช่วงเริ่มแรกเนี่ยก็มีการจัดเก็บข้อมูลทุกครัวเรือนนะครับในพื้นที่ของอำเภออำเภอทุ่งช้างนะครับก็เข้าสู่กระบวนการใน
ค่ะ
ในส่วนของการที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในโอกาสต่อไปนะครับ
ค่ะ